สวัสดีค่ะ ฟ้านักกายภาพบำบัดประจำ Recovery Me นะคะ รู้กันไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพร่างกายหลังจากอายุ 35 ปีขึ้นไป ปัญหาที่พบนั่นก็คือโรคคอเสื่อมนั่นเองค่ะ ที่ทำเอาหลายๆ คนต้องทนปวดทนทุกข์ทรมาน แถมยังหงุดหงิดอีกด้วย เพราะเกิดจากการใช้ร่างกายที่หนักหน่วงตั้งแต่วัยรุ่น เช่นการดูโทรศัพท์มือถือ การโฟกัสกับหน้าจอคอมเป็นระยะเวลานานค่ะ อาการที่จะพบเบื้องต้นนะคะ ระยะเริ่มต้นคือมีอาการปวดตึงคอเล็กน้อย หันคอได้ไม่สะดวก ระยะปานกลางคือมีอาการปวดเรื้อรังค่ะทำให้เริ่มมีอาการปวดร้าวลงแขนลงสะบัก และอาจจะมีอาการชาควบคู่ไปด้วยได้ค่ะ ระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งอันตรายแล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลมากๆ เพราะว่าคนไข้เริ่มมีอาการอ่อนแรงค่ะ ทั้งอ่อนแรงแขนสองข้างหรือข้างเดียว กับมีอาการชาควบคู่ไปด้วย และมีโอกาสกดทับไขสันหลัง ซึ่งส่งผลต่อความเสี่ยงของภาวะอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้นั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนมีอาการแบบที่ฟ้าพูดไปนะคะ แนะนำให้เข้ามาตรวจประเมินอาการกับนักกายภาพ เพราะนักกายภาพบำบัดมีประสบการณ์และมีเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อที่จะรักษาปัญหาของคนไข้ได้อย่างตรงจุด และก็ให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัวกันไปเลยค่ะ ใครมีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำให้เข้ามาที่ Recovery Me Clinic ได้เลยนะคะ รู้เมื่อสายอันตรายกว่าที่คิดนะคะ ให้ทุกอาการปวดเริ่มที่คุณแต่จบที่เรานะคะ